นั่งลงนี่ โอ้โจ้ กับยายเดี๋ยวไป รับเจ้าอยู่
หยาอยู่บ้านเฮาละหนาว
ดูอีกล่ะ
อ๋อตอนนี้มันกำลัง
ดู
เสียโครงการนี้หยัง
เสียงคอมันดัง
มันเสียโครงการนี้หยัง
โอ้ยฟังบ่
ใส่
อยู่หน้า
ดี
เสียงคอมันดัง
ตัวไหนล่ะ
คือจังเจ้าเอารถไถไปเจ้าอยู่ไถ
ว่าไงมัน
ไปซื้องัวไม่สม 36,000คุณว่า
โอ้โหโถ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  ว่าแม่เม็ดเดียว
ว่าแม่สาว
36,000
ตอนนั้นมันขึ้นแล้วเทื่อนึงบ่ได้ซื้อ
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ที่จบบ่ได้
30,000 30,000ตัวได้ก่อนพี่
36,000บ่ป้ายพ่อแม่ เพิ่นติดสแตมป์160
ติดสแตมป์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสิลังวิโส ทะเย
ขอความสุข ความเจริญ ยิ่งขึ้นไป กาลนานเทอญ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังสุเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรโสยถามโชติระโสยถา
สัพพโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
อายัญจะโขทักขินา
ทินนาสังฆามิสุปฏิติตาติครัตตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะโพชาจกตาอุลาลาภรัญจะภิกขุนมโนปฏินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติ
สัพพพุทธานุภาเว
นะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิฎกัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตตุนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาโตคโลกภยาเวลาโสกาสาตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาภิวินาสันตุจเตชะสาชยเสติตนังลาภังโสติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุท ธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ลูกเด้ มาเลยตื่นขึ้นมาล้างหน้า อันนี้ก็มาออก
ก็เขาแล้วก็ลองที่แล้วก็
บ่ได้บอกกับไผว่าจะมาเดียวเมื่อบ่ได้มือ
ยังหลายคน
หลายบ่ทันหลายก็ต้องถามแม่ได้ บ่ทางแม่ไปแม่มา
บ่แม่นมีมันอยู่บ่
บ่มีบ่มัน
มันมาอยู่
ใส่ปลาย่างปลา
มันหยังดอกมัน
เปิดบิวเปิดใส่มันถ่วมรถน้ำจังบ่ได้เปิดดู
ปลูกหญ้า มันก็ไปปลูกหญ้ามันก็ปลูกจังเลยบ่แล้วแม่บ่ได้ไปนั่นคือ
อาทิตย์ละเทื่อจังค่อยมาสูบ
ว่าเอาปุ๋ย โอ้ยบน
ยังบ่ต้องปลูกยามฝน
ปลูกยามนี่ล่ะมันกินจักหน่อยนี่ มัน
ถ้ามีน้ำฝนปลูกยามนี้ก็ได้
บ่มีโทรศัพท์
มันอันนั้นมันแรงแล้วมันแรงมันก็มาก มันก็ปลูกหัวมันจะปลูกออก เอาแน่ได้นะเอาแนวมันให้บ่ได้ตัด
ไปเติมน้ำมันอยู่บนน้องสนม
ไม่ใส่
นี่นะ
ไปใส่
เราไปนั่งวัดอยู่โตนะ
บ้านเฮามาบุญม่านบ้านนี้
ทำไปพูดมาให้แม่เบิ่งแม่กับพูดมาให้ แล้วแม่ว่าพูดไปพูดมันปันแน่รักไปพูดแบบพูดถึงโตเอาอยู่หน้าเจ้าว่าเขา พูดน้ำมันกับประตู เป็นระดับใจ มา พอดีมาพอยายสูง ภาษาหลอกซอยแม่โกงข้าวยุ่นก็เป็นว่าทั้งสาหลอกทั้งหลอกแข้ง <laughs> เนี่ย
ไปกินญี่ปุ่นล่ะไปกิน
เถียงกันว่า
น้ำมันจังโพนหมู่บ้าน
แม่โกง
ก้อยเฮ็ด
ข้างแม่โกง ข้างหอมบนข้างลูกซ่านหรือว่าเปิดภาษาบ่เชื่อมาถึงหัวเลย แต่เมื่อ เออตัวมือมาข้างที่ไปเราทุเรียนมือนี่มือสามมือสี่มือนี่ว่า
ก็ปูใจเมื่อตั้งจะตั้งปู
เออ ยังว่ากัมพูชายังว่าปวดมัน
ป่า โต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 
ปีใหม่สิ
โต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 ตาโตปะโป
<laughs>